สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ผมทศพล ดำเนินผล และบทสวดคาถาเคล็ดลับแห่งธรรม วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและขออนุญาตจัดทำคลิป เผยแพร่เพื่อเชิดชูเกียรติประวัติ ในด้านพระพุทธศาสนาของพระอาจารย์รูปหนึ่ง แม้แต่ชื่อของท่านก็เป็นที่น่าสนใจ และถ้าได้ทราบที่มาของชื่อท่านแล้ว ที่มาของชื่อของท่านให้ติดตามในคลิปนะครับ พระอริยสงฆ์รูปนี้ ท่านเป็นพระกรรมฐาน ที่ประชาชนชาวไทยให้ความเคารพเลื่อมใสมาช้านาน เป็นพระสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นศิษย์เอกรูปหนึ่งของพระคุณเจ้าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ซึ่งเป็นพระอริยสงฆ์ที่สำนักพระราชวังไว้วางใจ ให้ดูแลการก่อสร้างเจดีย์อนุสรณ์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน พระเดชพระคุณท่านนี้คือ ท่านพระอาจารย์หลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก เจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อย หรือวัดอุดมมงคลวนาราม ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี พระสายกรรมฐาน ที่ประชาชนชาวไทยให้ความเคารพเลื่อมใสศรัทธามาช้านาน และได้รับพระราชทานโปรดเกล้า พระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ จากพระอธิการอินทวาย สันตุสโก เป็นพระราชภาวนาวชิรากร สุนทรญาณวรกิจ ยติคณิตสร บวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นราช ฝ่ายวิปัสสนาธุระ สถิตณ วัดอุดมมงคลวนาราม หรือวัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี มีฐานานุศักดิ์ ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ปัจจุบันท่านสิริอายุได้ เจ็ดสิบหก ปี ห้าสิบหก พรรษา เรื่องราวบันทึก ตำนานประวัติปฏิปทาของท่าน อยู่ในความสนใจอย่างมากของเหล่าบรรดาศิษยานุศิษย์และประชาชนชาวไทยมานาน จนถึงปัจจุบัน ไปฟังเรื่องราวประวัติความเป็นมาของท่านกันเลยครับ เชิญครับ
หลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย จังหวัดอุดรธานี พระอาจารย์หลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก นามเดิมท่านชื่ออินทวายผิวขำ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ตรงกับปีรากา ที่บ้านหนองแวง ตำบลหนองสูงใต้ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร หรือจังหวัดนครพนมในขณะนั้น โยมบิดาท่านชื่อคุณพ่อแดง โยมมารดาชื่อคุณแม่จอมแก้วผิวขำ เป็นบุตรคนที่หกในจำนวนพี่น้องเจ็ดคน เป็นหญิงสามคน เป็นชายสี่คน ท่านบรรพชาขณะมีอายุ สิบเอ็ด ปี ณ วัดกลางสนาม อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อย โดยมีหลวงปู่แก้วขันติโก เป็นพระอุปัชฌาย์ บรรพชาแล้วได้อยู่ศึกษาปฏิบัติธรรม กับหลวงปู่ร่าเขมปัตโต วัดบรรพตคีรี หรือภูเจ้าก้อ จังหวัดมุกดาหาร เป็นระยะเวลา เก้า ปี และได้รับการยัตติเป็นพระภิกษุที่วัดศิลาวิเวก อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยแปด โดยมีหลวงปู่คำ คัมภีระยาโน เป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่ออุปสมบทแล้ว ในพรรษาแรก อยู่จำพรรษากับหลวงปู่ราเขมปัตโต ที่วัดภูเจ้าก้อ อีกหนึ่งพรรษา หลังจากนั้นได้ไปจำพรรษากับหลวงปู่จามมหาปุญโญ ที่วัดป่าวิเวก วัฒนาราม บ้านห้วยทราย อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร หนึ่งพรรษา แล้วติดตามหลวงปู่จาม ขึ้นไปจังหวัดเชียงใหม่ และไปจำพรรษากับหลวงปู่แหวนสุจินโน ณ วัดดอยแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเวลาหนึ่งพรรษา แล้วกลับลงมาจำพรรษา อีกครั้งหนึ่งกับหลวงปู่จามมหาปุญโญ ที่วัดป่าห้วยทราย อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร หลังจากนั้น ช่วงปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้อยู่จำพรรษา ที่วัดบ้านตาด ตำบลบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี กับองค์หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน ช่วงเวลาออกพรรษา ก็ได้ลาองค์หลวงตา มาวิเวกในแถบจังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย ราวปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เห็นว่าสถานที่ตั้งวัดป่านาคำน้อยในปัจจุบัน เป็นสถานที่สัปปายะ เหมาะสำหรับการภาวนา จึงได้ร่วมกันกับคณะศรัทธาญาติโยม พุทธบริษัททุกหมู่เหล่า ร่วมกันจัดตั้งเป็นวัดปฏิบัติในพระพุทธศาสนา และพัฒนาให้มีความเจริญสืบเนื่องเป็นลำดับมา อำนวยประโยชน์สมดังปณิธานของท่านผู้ก่อตั้งวัด ที่จะทำให้สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ฝึกอบรม ทั้งทางร่างกายคือศีลธรรม และจิตใจคือจริยธรรม ให้เป็นผู้สมบูรณ์ ทั้งทางด้านวิชาและจรณะควบคู่กันไป สมตามพุทธภาษิตที่ว่า อัตตานังธัมมยันติ บัณฑิตาบัณฑิตย่อมฝึกซึ่งตน จะขอเล่าประวัติความเป็นมาของพระสุปฏิปันโน หลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก ความอัศจรรย์ก่อนที่ท่านจะเกิด มีเรื่องเล่าถึงนิมิต เมื่อคุณแม่ชีแก้ว เสียงล้ำ ได้มีนิมิตเป็นอัศจรรย์ว่า มีเทพบุตรมาขอเป็นลูกของคุณแม่ชี โดยคุณแม่ชีแก้วได้นิมิตว่า ตนเองได้เหาะขึ้นไปคลอดลูกบนอากาศ ไม่มีเลือด ไม่มียาง ไม่สกปรก เป็นลูกผู้ชายผิวพรรณเหลืองดั่งทองคำ มีรัศมีออกมาโดยรอบ ขณะอยู่ในท้องแม่ก็ใส เหมือนกับมองเข้าไปในแก้ว คลอดออกมาแล้ว ก็ลุกกราบได้ทันที พร้อมกับบอกชื่อว่า ท้าวธรรมกถึก คุณแม่ชีถามว่า ทำไมจึงอยากเกิด ได้รับคำตอบว่าจะลงมาบำเพ็ญบารมี จึงมาขอเกิดกับคุณแม่ก่อน ไม่ประสงค์จะเกิดในครรภ์ของมนุษย์ ขอเป็นลูกของคุณแม่ ขณะพูดคุยกันอยู่นั้น พระผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ก็มารับทารกทองคำนั้นไปเลี้ยงไว้ ต่อไปภายภาคหน้าเด็กคนนี้ คงต้องได้บวชและอยู่รับใช้ใกล้ชิดท่าน คุณแม่ชีแก้วเสียงล้ำพยากรณ์ว่า โดยบอกถึงชื่อพ่อแม่ของเด็กทารกคนนั้น และยังบอกอีกว่าเด็กจะอยู่ได้เพียงสามวัน เหตุการณ์ตามนิมิตก็เป็นจริงทุกอย่าง คือเมื่อเด็กทารกคลอดแล้ว ก็ร้องอุแวเกือบตลอดทั้งสามวัน จนเย็นวันที่สามก็สลบไป พ่อแม่ และญาติของทารก ก็ว่าวันนี้เย็นค่ำมืดแล้ว พรุ่งนี้ค่อยเอาไปฝัง จากนั้นได้เอาผ้าหุ้มห่อเด็กเอาไว้ พอรุ่งอรุณวันใหม่ ซึ่งเป็นความหวังครั้งสุดท้ายของพ่อแม่ ผู้เป็นแม่ก็บีบน้ำนมจากเต้านมใส่ช้อน แล้วใช้สำลีชุบน้ำนม ค่อยๆแตะที่ริมฝีปากของทารก และน้ำนมนั้นได้ซึมไหล เข้าสู่ปาก ลงสู่ลำคอ จนในที่สุด ทารกก็ขยับปากขยับคอได้ จึงรู้ว่ายังไม่ตาย เมื่อครบกำหนดวันออกไฟแล้ว พ่อแม่ของเด็กก็รีบพาเด็กไปกราบคุณแม่ชีทันที โดยคุณแม่พูดว่าไม่ต้องเอามาให้แม่หรอก เขามาหาก่อนที่จะไปอยู่กับพวกเธอแล้ว เลี้ยงเขาให้ดี เขามาอาศัยร่าง ที่ได้จากโยมจึงนับว่าเป็นลูกของโยม ต่อไปภายภาคหน้าเขาจะได้บวชค้ำชูพระพุทธศาสนา นิมิต ที่เป็นจริงของคุณแม่ชีแก้วอีกเรื่องหนึ่ง เทพบุตรตนหนึ่ง จะจุติมาเกิดเพื่อสร้างบุญบารมี ในบวรพุทธศาสนาสืบทำไว้ โดยคุณแม่ชีเล่าว่า ก่อนที่จะมาเกิดเทพบุตรตนนั้น ได้ลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อมาเสาะหาที่เกิด คือเสาะหาผู้ที่จะเป็นพ่อเป็นแม่ ชาติตระกูล และลำดับการเป็นลูก แต่เป็นเพราะบุญเก่า ส่งผลให้ได้มาพบปะกันตอนที่อยู่ภูเก้า จนที่สุดผู้เป็นแม่ตั้งท้องหกเดือน พระอินทราธิราชผู้เป็นหัวหน้าเทวดาอยู่บนสวรรค์ พร้อมกับเทวดาหมู่มากพากันนำเทพบุตรตนนั้นมาถวาย วันที่หมู่เทวดาเอามาส่งนั้น แต่รู้ได้เฉพาะคุณแม่ชีแก้ว คุณแม่แดง
วันที่เทพบุตรลงมาแล้วก็บอกว่า จะมาขอเป็นลูกของคุณแม่ชี คุณแม่บอกว่าแม่บวชแล้วไม่อาจที่จะให้ใครมาเกิดด้วยได้ หากจะเกิดก็ให้ไปเกิดเข้าครรภ์ของนางชื่อภรรยาของนายชื่อ ให้เฝ้าครรภ์เอาไว้ เกิดกับสามีภรรยาคู่นี้แหละ ต่อไปภายภาคหน้าก็จะได้บวช ในพระพุทธศาสนาตามประสงค์
ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ก็เป็นชาวไร่ชาวนา ก็พอที่จะส่งเสียให้เรียนหนังสือพออ่านออกเขียนได้ ถ้าหากถือเอาพ่อแม่คู่นี้เป็นที่เกิดเกิดมาในตอนนี้ ก็จะดีมาก เพราะเป็นลูกที่เกิดกลางๆ เกิดมาแล้วพ่อแม่จะไม่ห่วงหาอะไรนัก เพราะว่าคนแถบถิ่นนี้เขารักและห่วงอะไร ลูกคนแรกและคนสุดท้ายเท่านั้น หากจะเกิดกับสามีภรรยาคู่นี้ ก็จะได้เป็นลูกคนกลาง ประกอบกับต้นตระกูลของเขา ก็ฝักใฝ่สนใจในพระพุทธศาสนา จัดเป็นตระกูลสัมมาทิฏฐิ เทพบุตรตนนั้นก็ว่า จะรับรองได้อย่างไรว่าเมื่อเติบโต พอจะได้บรรพชาอุปสมบทแล้ว จะได้บรรพชาอุปสมบทตามประสงค์ คุณแม่แก้ว ก็ว่า แล้วแต่บุพกรรมของท่านเอง เมื่อได้สนทนาตกลงตัดสินใจกันแล้ว พระอินทราธิราช ผู้เป็นหัวหน้าเทวดาทั้งหลายก็กลับสวรรค์ไป เหลือแต่เทพบุตรผู้ที่จะถือกำเนิดในครรภ์มนุษย์ต่อไป หลายวันต่อมา คุณแม่จึงเรียกสามีภรรยามาพูดคุย ให้ฟังตามเรื่องราวที่ปรากฏในนิมิต และออกปากขอทารก สามีภรรยาคู่นั้นก็ตกลงถวายให้ เป็นลูกของคุณแม่ชีตั้งแต่บัดนั้น เมื่อครบกำหนดคลอดก็คลอดออกมา
เป็นเด็กผู้ชาย รูปร่างหน้าตาอวัยวะครบถ้วนสมบูรณ์ พ่อของเด็กก็ได้มากราบเรียนคุณแม่ชีทราบ คุณแม่ชีบอกว่าให้ตั้งชื่อว่า อินทวาย ปัจจุบันได้อุปสมบทในบวรพระพุทธศาสนา สมความประสงค์ และต่อมา ได้เป็นลูกศิษย์องค์สำคัญมากรูปหนึ่ง ขององค์หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน ประวัติโดยสังเขป ของพระอาจารย์อินทวาย สันตุสสโก เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการ โปรดเกล้าพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์ จากพระอธิการอินทวาย สันตุสโก เป็นพระราชภาวนาวชิรากร สุนทรญาณวรกิจ ยติคณิตสอน บวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นล่าง ฝ่ายวิปัสสนาธุระ สถิตณวัดอุดมมงคลวนาราม จังหวัดอุดรธานี มีฐานานุศักดิ์ ตั้งฐานานุกรมได้สี่รูป สิริอายุ เจ็ดสิบหก ปี พรรษา ห้าสิบหก ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส วัดอุดมมงคลวนาราม หรือวัดป่านาคำน้อย ตำบลบ้านก้อง
อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันพระราชภาวนาวชิรากร หรือท่านพระอาจารย์หลวงพ่ออินทวาย สันตุสโก ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่านาคำน้อย หรือวัดอุดมมงคลวนาราม ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี สิริอายุ เจ็ดสิบหก ปี พรรษา ห้าสิบหก